เช็คเครดิตบูโรสถานะแบบไหนยื่นกู้ธนาคารแล้วมีโอกาสได้ สถานะแบบไหนที่ยื่นกู้ยังไงก็แล้วแต่ไม่ได้อย่างแน่นอนที่เขาเรียกกันว่า blacklist มีสถานะอย่างไรบ้างคลิปนี้เถ้าแก่ใหม่จะมาสรุปให้ฟังครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติรัตน์ จินดามณีครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME ครับวันนี้ครับผมนำเรื่องราวเกี่ยวกับสถานะของเครดิตบูโรนะฮะมาสรุปให้ท่านฟังนะครับว่ามันมีสถานะแบบไหนยังไงบ้างนะครับโดยปกตินะฮะเวลาเราไปธนาคารนะครับหรือต้องการที่ยื่นกู้นะหรือในส่วนของอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับในเรื่องของธุรกรรมทางด้านการเงินมักจะต้องมีการแนบเอกสารที่เป็นตัวเอกสารจากเครดิตบูโรไปเพื่อพิจารณานะครับทั้งนี้ครับในส่วนของเครดิตบูโรครับเป็นส่วนของการเก็บข้อมูลนะสถานะทางด้านการเงินรูปแบบของธุรกรรมของเราที่เราทำกับธนาคารหรือที่ไม่ใช่ธนาคารนะครับเช่นนะเราต้องไปซื้อหรือไปผ่อนพวกสินค้าอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับมันมีข้อมูลนะฮะที่ต้องวิ่งแล้วก็นำส่งไปยังเครดิตบูโรนะเขาจะเก็บเป็น record ไว้นะครับว่าเราเนี่ยมีพฤติกรรมยังไงในเรื่องของการใช้จ่าย และในเรื่องของการทำธุรกรรมในฝั่งของลูกหนี้กับเจ้าหนี้นะครับคราวนี้ครับเวลาเราไปขอเครดิตบูโรมันก็จะมีสถานะขึ้นมานะครับสถานะต่อไปนี้ครับเป็นสถานะที่จะอยู่ใน list ของตัวรายงานที่จะออกมานะครับเมื่อทางธนาคารเขาพิจารณาแล้วนะครับเขาก็จะดูสถานะเหล่านี้ครับว่าจะให้หรือไม่ให้ วงเงินสินเชื่อกับพวกเรานะครับเรามาดูกันครับว่ามีสถานะอะไรบ้างนะครับ สถานะที่1ครับก็คือสถานะเลข10นะครับ10คือสถานะปกติครับคือคุณเนี่ยมีการผ่อนจ่ายเป็นปกติตามงวดตรงปกตินะครับส่วนนี้ครับมีโอกาสกู้ได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าเราถึงรอบก็มีการจ่ายอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตสินเชื่อหรือเราจะไปผ่อนอะไรไว้ก็แล้วแต่นะครับจ่ายตรงนะครับไม่มีเลทไม่มีอะไรเลยนะครับส่วนนี้ถือเป็นสถานะปกติถ้าท่านไปยื่นกู้อันนี้มีโอกาสได้นะครับสถานะที่2ครับก็คือสถานะที่เขาเรียกว่าสถานะ11นะครับหรือง่ายๆก็คือ11นะครับสถานะตัวนี้ก็คือสถานะแบบปิดบัญชีนะครับปิดบัญชีของส่วน เงินที่เราไปเป็นหนี้นะครับหรือไปขอสินเชื่อเขาไว้แล้วนะครับคือปิดบัญชีแล้วนะครับก่อนหน้านี้จะเป็นยังไงผมไม่ทราบคุณอาจจะขอในส่วนของที่เป็นมีการเลทอยู่บ้างไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าขึ้น11มีโอกาสปิดบัญชีนะครับก็คือปิดบัญชีนั้นแล้วถามว่ามีโอกาสได้ไหมนะครับทั้งนี้ครับทางธนาคารเขาก็จะไปพิจารณาต่อนะว่าสถานะก่อนที่คุณจะมาถึงสถานะของการปิดบัญชีเนี่ยคุณอยู่ในสถานะอะไรนะครับถ้าเป็นสถานะ10นะครับแล้วก็มาเป็น11อย่างนี้โอเคนะครับแต่ถ้าเป็นสถานะอื่นต้องพิจารณากันต่อนะครับส่วนสถานะต่อไปครับก็คือสถานะที่มีเลขก็คือ12หรือ12นั่นเองนะครับส่วนนี้ครับเป็นสถานะลักษณะของที่การพักชำระหนี้นะครับตามนโยบายของทางภาครัฐนะเช่นในช่วงของยุคโควิดตรงนี้ที่มันมีออกมานะครับก็พักชำระหนี้ของธนาคารโน่นนี่นั่นก็ว่ากันไปนะครับส่วนนี้เป็นในเรื่องของการพักชำระหนี้ถามว่าถ้าไปกู้ต่อมีโอกาสได้ไหมก็ต้องดูว่าในส่วนของที่เราค้างหนี้อยู่เท่าไหร่ยังไงนะครับต้องไปดูตรงนั้นก่อนนะครับว่าเฮ้ยเราค้างแล้วมันมีโอกาสกู้เพิ่มได้ไหมนะครับแล้วกู้ได้มากน้อยขนาดไหนส่วนนี้ธนาคารพิจารณานะครับแต่ว่าจะให้หรือเปล่าเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะครับสถานะตัวต่อมาครับก็คือสถานะ20นะครับหรือว่า20นะสถานะนี้ก็คือมีหนี้ค้างชำระเกิน90วันนะครับคำว่าเกิน90วันก็คือในรอบ90วันคุณไม่ได้จ่ายนะครับว่าสถานะแบบนี้โอกาสได้เนี่ยน้อยมากนะครับลองนึกดูนะคุณไปเป็นหนี้ของคนอื่นเขาแล้วคุณจะไปขอยื่นกู้ใหม่คุณค้างหนี้เจ้าอยู่ทั้งหมดเนี่ย90วันหรือ3เดือนแล้วคุณไม่จ่ายนะครับโอกาสที่ทางธนาคารจะให้เนี่ยยากมากนะครับ สถานะตัวต่อมาครับก็คือสถานะ30นะครับ30เนี่ยไม่ได้แน่ๆครับเพราะสถานะนี้ครับก็คือสถานะที่อยู่ในกระบวนการทางด้านกฎหมายนะครับมีการยื่นฟ้องอะไรกันอยู่นะครับส่วนนี้ไม่ได้แน่ๆนะครับสถานะตัวต่อมาครับก็คือสถานะ31นะ31ครับสถานะอันนี้หมายความว่าสถานะที่อยู่ระหว่างการชำระหนี้ตามคำพิพากษา ของศาลนะครับตามยอมนะครับนั่นหมายความว่ากระบวนการของการ ตามกฎหมายเนี่ยถึงที่สุดแล้วนะครับก็เป็นในส่วนของการพิพากษาและเราเป็นลูกหนี้ใครเป็นลูกหนี้ก็ต้องจ่ายนะส่วนนี้ถ้าไปขอกู้เพิ่มไม่ได้แน่นอนนะครับ ตัวต่อมาก็คือสถานะ32นะครับสถานะ32ก็คืออะไรครับสถานะในเรื่องของศาลพิจารณายกฟ้องนะครับเนื่องจากคดีขาดอายุความนะครับคดีขาดอายุความแล้วนะครับแต่นะต้องนึกภาพดูนะครับถ้าเราปล่อยให้มันขาดอายุความแล้วทางเจ้าหนี้ก็ไม่สามารถจะเรียกร้องเงินอะไรจากเราได้นะครับเราไปกู้กับเจ้าหนี้ได้ใหม่นะครับไปขอธนาคารใหม่นะครับธนาคารก็พิจารณาแหละว่าเฮ้ยไอเนี่ยคนเนี้ยหนีหนี้จน ขาดคดีความไปเจ้าหนี้เขาก็ไม่ได้เงินนะครับถามว่าทางเจ้าหนี้ใหม่หรือธนาคารใหม่เขาจะให้ไหมนะครับถ้านึกภาพนะโอกาสจะให้เนี่ยก็ยากเช่นกันนะครับสถานะตัวต่อมาครับก็คือสถานะ33นะคือสถานะปิดบัญชีครับเนื่องจากตัดเป็นหนี้ศูนย์ไปแล้วคือธนาคารปิดบัญชีนี้ไปแล้วตัดเป็นหนี้ศูนย์ไปแล้วนะครับโอกาสที่จะได้ขอเพิ่มได้ไหม ไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเราไม่จ่ายหนี้เลยจนธนาคารเขาก็กลายเป็นตีเป็นหนี้ศูนย์ไปนะครับสถานะตัวต่อมาครับก็คือสถานะ 40 ครับสถานะนี้ครับก็คือสถานะที่อยู่ระหว่างชำระสินเชื่อเพื่อปิดบัญชีนะครับคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการค้างชำระหนี้หรือนะครับกระบวนการ process อื่นๆนะครับก็จะเกิดขึ้นในส่วนของ 40 นะ 40 โอกาสขอได้ไหมก็ทางธนาคารก็คงพิจารณานะครับแต่ก็คงยากแหละครับเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาอื่นๆตามมาด้วยนะครับสถานะตัวต่อมาครับก็คือสถานะ C1 นะสถานะ C1 ครับก็คือเจ้าของข้อมูลขอตรวจสอบรายการนะครับขอ tracking ต่างๆนะครับสถานะตัวต่อมาก็คือสถานะ 42 ครับ 42 เนี่ยก็คือสถานะในส่วนของที่เป็นการโอนหรือขายหนี้ของเราครับถูกโอนย้ายไปยังหน่วยงานอื่นที่เขารับซื้อพวกหนี้ไปแล้วนะครับมันก็โอกาสจะขอก็ยากเช่นกันสถานะตัวสุดท้ายก็คือสถานะ 43 ครับก็เป็นสถานะในเรื่องของการปิดบัญชีขณะโอนหรือขายหนี้นะครับคือก่อนโอนหรือขายหนี้ก็คือเป็นการปิดบัญชีไปนะครับเพราะฉะนั้นครับในส่วนของเวลาเราไปขอเครดิตบูโรนะอันไหนที่มีโอกาสขอได้แน่ๆก็คือ 10 นะครับเรามีการจ่ายแบบปกตินะจ่ายแบบปกติเลยนะถึงรอบมันก็จ่ายนะครับอันนี้มีโอกาสได้นะครับส่วนอื่นๆก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของทางผู้ให้กู้หรือเจ้าหนี้นะครับหรือส่วนของสินค้าที่เราจะไปผ่อนชำระนะครับก็ดีที่สุดก็คือพยายามรักษาเครดิตของตัวเองนะครับไม่เช่นนั้นแล้วเราจะขอกู้ใหม่ไปขอทำสินเชื่ออะไรใหม่มันก็ทำได้ยากนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านอย่าลืมนะครับกด subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้ครับรวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆด้วยท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการจะสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับและสำหรับท่านนะที่ต้องการขอสินเชื่อนะครับเป็นสินเชื่อเพื่อเสริมสภาพคล่องสินเชื่อเพื่อการทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับด้านล่างนี้ครับใต้คลิปนี้ครับผมมีลิงก์ไว้ให้นะครับเป็นอีกหนึ่งแหล่งในส่วนของที่เป็นสินเชื่อนะครับท่านก็สามารถจะไปติดต่อนะครับดีลกันต่อได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับสำหรับนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ